จากวิกฤตเป็นโอกาส สู่การคิดค้นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ มูลค่าหลักล้าน ด้วยสมองอัจฉริยะของครูพี่พร ชนิตาแดงวิชัยและสามี ผู้เป็นทีม support ซึ่งเคยประสบความสำเร็จทางธุรกิจก่อนเกิดวิกฤตชีวิต จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งแบรนด์นพเก้าด้วยมาตรฐานการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพทำให้มีผู้สนใจในผลิตภัณฑ์จำนวนมาก ปัจจุบันมีสินค้าออกสู่ตลาดทั้งหมด 10 ชนิด ด้วยกระแสตอบรับที่มีต่อสินค้าทำให้ยอดสมัครตัวแทนจำหน่าย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แบรนด์นพเก้าจึงก้าวเข้าสู่เส้นทางตลาดออนไลน์อย่างจริงจัง ด้วยความทุ่มเทและใส่ใจที่มีต่อตัวแทนจำหน่าย จึงเริ่มการ train และให้ความรู้ด้านการขายออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้ ความสุข และชีวิตที่ดีขึ้นแก่ตัวแทนจำหน่าย แบรนด์นพเก้ายังคงพัฒนา ขยายตลาดสู่กลุ่มผู้สนใจสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง ดังปณิธานที่ตั้งไว้ 1 คนผ่าน ล้านคนเปลี่ยน จุดเล็กๆ เพิ่มเป็นทวีคูณ เริ่มที่ประเทศไทย ขยายไปไกลทั่วโลก